แล้วก็ถ้ามาที่นี่ถ้าไม่สั่งอันเนี้ยถือว่ามาไม่ถึงไม่ถูก
อืม
ใครบอกพี่กลัวเข็มเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดู ขอ2 เข็มเลยก็ได้ไหม
สวัสดีค่ะลุงเด่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะนี้แวะทานข้าวกันเนาะก่อนที่เราจะไป
วันนี้ลุงเด่นกับน้องฝ้ายมีนัดกับหมอไป
ค่ะ ฉีดวัคซีนค่ะ
ฉีดวัคซีน ฉีดยาครับ คือรอมานานแล้วเราจองของ
ค่ะ โมเดอร์นาไป
โมเดอร์นามาจองไว้2-3 เดือนแล้วมันไม่มา
ค่ะ
ก็เลยไปจองโรงพยาบาลเอกชนในที่หนึ่งที่จังหวัดเชียงรายนะครับโรงพยาบาลโอเวอร์บุ๊กก็
ค่ะ
เป็นของชิโนฟาร์มก็ อันไหนก็อันไหนเขาจะเปิดประเทศแล้วอ่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยแวะมากินข้าวก่อน
<laughs> ค่ะกินข้าวกัน
ร้านนี้ถ้าได้มาในเมืองหรือต้องมากินตลอดนี่มาดูเลย ลุงไทยข้าวแกง
อ่ะ
ข้าวแกงร้านนี้อร่อยจริง
ไปอีกสักหน่อยนะ
ยังไงมาดูเลย
นี่ค่ะ
ลุงไทยข้าวแกงนะ นี่
โอเคค่ะ
ก่อนถึงห้าแยกพ่อขุนอยู่ตรงข้ามกับโลตัสเอ็กซ์เพรสในซอยเขาเรียกถนนอะไรเนี่ยตรงเนี้ยหนองบัวมั้ง
น่าจะใช่หนองบัวนะคะ
โอ้มา8 โมงหมดแล้วอ่ะ ขายตั้งแต่กี่โมงในยายทำไมมันหมดไปจังเลย เอา อะไรดีปลาดุก แล้วก็เอา เนี้ย สองอย่างแล้วก็เอาซุปที่นี่ซุปตุ๋นเขาอร่อยมากถ้ามาต้องมากินร้านนี้อร่อยเอาสองอย่างตัวเอาอะไรอ่ะ
แต่กันนะค่ะ
ถ้าเอาซุปด้วยที่หนึ่ง จ้า คือข้าวแกงลุงไทยนี่อร่อย การันตีครับ นี่แล้วก็มีเขามีซุปให้นะใครอยากกินซุปก็นี่ อันนี้แหละคือไฮไลท์ครับซดโล่งมากเป็นเนื้อตุ๋นเป็น ตุ๋นนะไม่แพงนะ30 บาทแล้ว25 บาทเลยนะครับเนี่ย25 บาทนะอ๋อ
ใส่แบบนี้นะ หรือราดไปเลย
ราดมาเลยครับ จะราดเลย
อะไร
มันมีตุ๋นเห็ดหอมกับตุ๋นฟักมั้ง มีเห็ดหอมกับอะไรนะครับ
อ๋อ ฟักค่ะ
ดูฟัก เอาเห็ดหอมหนึ่งแล้วเอาฟักหนึ่ง
อร่อยค่ะ
เจ้าได้อร่อยปะมานั่งกิน นั่งตรงนี้มา นั่งตรงนี้ดีกว่าเอาน้ำมาเอง อ๋อแวะกินข้าวก่อนข้าวแกงลุงไทยนี่เปิดมานานแล้วนะแล้วก็ อร่อยลุงเด่นมาในเมืองเนี่ยนี่
พูดเร็วจังเลยได้แล้วอ่ะ
ข้าวราดแกง10 โมงปิดหมดแล้วนะไม่มีแล้วนะครับคือร้านข้าวแกงบางร้านนี่เปิดทั้งวันไงแต่ที่นี่
ค่ะ
ไม่รู้เปิดกี่โมงอะมาบางทีมา9 โมงหมดแล้วอ่ะขายดี
<laughs> เขามีอะไรด้วยไงเมื่อกี้เห็น
โอ้ย เอาอย่างละอันครับอย่างละอัน นี่เราไปที่นี่ก็มีนี่พริกอย่างนี้
พริกค่ะ
พริกขี้หนูสวนแบบซอยอย่างนี้เลยนะโอ้น่ากินนะเห็นไหมดองน้ำปลาแล้วก็ซอยอย่างนี้เลย
แล้วก็ราด
ราดอย่างนี้ไปเลย คือ ข้าวแกงบางที่ เพราะว่ามันก็จืดไปมันก็เข้มข้นไปแต่เจ้าเนี้ยเข้มข้นคือ กลมกล่อมแบบใช้วัตถุดิบดีอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ขายแพงนะ นี่ แล้วก็ถ้า
อื ม
มาที่นี่ถ้าไม่สั่งอันเนี้ยถือว่ามาไม่ถูก มี
อันนี้เป็นฟักใช่ไหมคะ
ซุปฟัก อร่อยมาก
อ่า
นะครับนี่นะเขามีเห็ดหอมมีกระดูกหมูให้อย่างนี้นะครับ25 บาทไม่กินแน่
อันนี้อะไร
25 บาท อันนี้เป็นซุปหมูใส่เห็ดหอม
ใส่เห็ดหอมโอ้
25 บาท แล้วมีเกากี้เนี่ย ซดไปแล้วมันโล่งๆนี่เอามาดูเธอมาดูพี่กินนะ
ค่ะเอาเลยลุงเด่นชิมเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปโดนสัก
<laughs>
เวลากิน ขับรถมาจากเวียงเชียงรุ้งมากินร้านนี้ที่ดูดิ อร่อยสดน้ำซุปมัน
อากาศบ้านเรากำลังเย็นๆกินน้ำซุปร้อนๆเนี่ยโอเคเลยเนาะ
ซุป หอมมาก หอมมาดิเห็นหอมอ่ะ
นี่เขาขายมานานแล้วนะขายมาตั้งแต่หนูตัวเล็กๆนู่นน่ะ
นี่เหรอ
ค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยข้างตรงเนี้ย คุณพ่อเคยมาทำประกัน AIA ใช่
ประกันชีวิต
แล้วหนูตัวเล็กๆมากินข้าวร้านนี้อยู่จำได้
ใช่เหรอ
ใช่
ใครอะไรโทรมา อร่อย เนี่ยคือแล้วก็ข้าวแกงเขาเนี่ยมันต้องดูใกล้หน่อยเนี่ย มันแน่นแล้วมันเข้มข้น บอกไม่ถูกไปกินร้านไหนก็ไม่เหมือนจริงๆผมก็เป็นคนชอบกินข้าวแกงนะหรือว่าถ้าข้าวแกงกับแกงใต้แถวเชียงรายก็เยอะนะกันก็อร่อย
จะแอบบอกว่าคนขายเนี่ยสองสาวนะคะ <laughs> สองสาวที่ <laughs> อายุเยอะแล้วนะเนี่ยขายมานานแล้ว
ร้านเนี้ย เขาเคยขาย แล้วเขาอยากจะพักผ่อน
ค่ะ
แกเลยเซ้งให้ ใครคนหนึ่งผู้หญิงเป็นคนหนึ่งนะที่เคยมากิน แต่รสชาติก็เปลี่ยน เขาขายมาเป็น20 ปีลูกค้าเต็มร้านแล้วใช่ไหมแล้วเขาก็เลยเซ้งให้ใครไปคนหนึ่งนั่นแหละแต่รสชาติมันก็เปลี่ยนนิดๆอ่ะ ผมมากินก็มันก็เปลี่ยนไปหน่อยหนึ่ง
เมื่อก่อนของเยอะกว่านี้เนาะ
แล้วเขาก็เลยกลับมา
มาทำใหม่
คือ คนที่เซ้งไปไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ ยายแกก็กลับมาทำเองก็อร่อยกว่าเดิมมาตอนนี้
ค่ะ
ยังไงมันก็สู้ต้นฉบับไม่ได้หรอกเนี่ยจะดูดิเห็ดหอมให้แบบเน้นๆเลยนะไม่ใช่25 บาทดูดิ ดูเห็ดหอมดิ ดูหมูดิดูกระดูกซุปดิ เดี๋ยวตั้งข้าวกินด้วยกันที่เราจะ
ค่ะ
เดินทางแล้วไปสายเดี๋ยวตอนนี้8 โมงกว่า
ค่ะเราได้คิวประมาณ500เนาะ
ถ้าสายเดี๋ยวจะไม่มีที่จอดรถ
หรือเท่าไหร่
ไม่รู้ว่าคิวภาคเช้าเขาไม่ได้บอกว่าคิวเท่าไหร่
อ่าโอเคค่ะ
เราต้องรีบไป
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นร้านข้าวแกงประจำลุงเด่นอีกร้านหนึ่งนะครับร้านนี้ร้านข้าวลุงไทยข้าวแกงนะครับน่าจะเป็นถนน5แยกพ่อขุนนะครับตรงมาเลยไปทางอำเภอเวียงชัยนะครับมาสักประมาณสัก 400-500 เมตรนะครับใกล้ตรงข้ามกับโลตัสเล็กนะร้านนี้ลองมาชิมดูครับลุงไทยข้าวแกงครับ ใครมากินที่นี่รับรองครับน้ำซุปนี่โคตรเทพเลย
คือมาตั้งสั่งเนาะ
ฮะ
น้ำซุปไอ้ซุปเนี่ยนะ
โอ้สุดยอด เป็นแบบซุปที่เหลามากครับกลมกล่อมมาก โอ้
<laughs> แซ่บคัก
นี่เกากี้เนี่ยไอ้พวกเนี้ยยิ่งอร่อยเห็นหอมไปหมดแล้วนะ เป็นสีชมพูชมพูเลย
เม็ดสี เม็ดสีส้ม
อร่อยเอ้าหญิงดาโทรมา
ๆอืม สงสัยจะนัดไปฉีดวัคซีน
น้องสงสัยเขา แต่เขารอเราหรือเปล่า
ไป เราก็ไปแล้วนะ
จ้าเดี๋ยวไปกันครับพี่น้อง อร่อยนะสั่งฟู้ดแพนด้าได้ครับนี่ใครอยู่แถวในเมืองตัวเมืองเชียงรายเนี่ย ครับ อร่อยนะคะของเขาน่าจะที่ไป มี ขอโทษนัดมันมี อะไรอ่ะคนรอเราจะต้องไปไวๆมันจะมี วันนี้เขานัดฉีดเป็นพันคนอ่ะ เป็นพันคน มันก็อาจจะมีต้องรออะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ
รอคิว
ที่จอดรถอ่ะไม่มี
อ๋อที่จอดรถเหรอ
ไป
ใช่ใช่คนก็ต้องเยอะแน่นอน
เราต้องไปก่อน มันจะไม่มีที่จอดรถ ถ้ามากินข้าวที่นี่สามารถเอารถขึ้นไปบนฟุตบาทอย่างนี้ได้นะครับเพราะว่า เขาอนุโลมให้กินข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปได้เมื่อกี้ใครกันมาก็มันไม่มีที่จอดรถ แต่มอเตอร์ไซค์มีอยู่แต่รถยนต์ก็อาจจะต้องจอดอย่างนี้แป๊บหนึ่ง ไป
มาแล้วนะมาถึงแล้วค่ะ
ครับ ไม่มาถึงแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนเขาบอกให้ไปที่อาหารต้นแก้ววะคนทำไมคนเยอะจังเลย
ค่ะแล้วไปติดต่อก่อนแล้วก็น่าจะเข้ามาอยู่ตรงนี้
มาจอดรถที่นี่สะดวกสบายดี20 บาท
ค่ะ20 บาทตรงข้ามกับ โรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลอู้บุ๊ก
จ้ะ
โรงพยาบาลเอกชนเชียงรายมีตอนนี้ก็มี 3-4 โรงพยาบาลแล้วนะเนาะ
ค่ะมีเยอะแล้วค่ะ
โรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายโรงพยาบาลอะไรไม่รู้
อืมไปโรงเรียนไปเดี๋ยวไปติดต่อก่อน
ไปเดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อนครับไปลงทะเบียนก่อน <coughs> คนเยอะมากเลยนะครับ วันนี้มีสาวๆมาให้นางเอกสาวมาให้กำลังใจด้วยนะ มาฉีดวัคซีน <laughs> สาวๆมีมาให้กำลังใจเราด้วยนะไม่รู้มาจากอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนรอไปดูไปลงทะเบียนก่อน
บอแมนเขาบอกว่ามันสิเป็นเขาเอิ้นว่าหยังก็ภูมิคุ้มกันหมู่
มีสาวๆมาให้กำลังใจด้วยนะ สองสาวนี่เขาผ่านประสบการณ์มาเรียบร้อยแล้ว
กำลังปลอบใจ
เขากำลังปลอบใจโรงเรียนอยู่
เข็มแรกนะชิวๆลุงเดน
ชิวๆนะเอฟเฟกต์ไม่เยอะใช่ไหม ชิวๆสบายๆเขาบอกนะ
รอดแล้วรอดแล้ว
มีสาวๆมา
สองสาวนี่ไปรอบโลกได้ละ สองเข็มเรียบร้อย
รอลุงเด่นก่อน
<laughs> วันนี้เขามาให้กำลังใจโรงเรียนจะได้ พอเรียบร้อยเราจะได้รถตู้ไปเที่ยวกันสบาย camper van เราจะได้เดินทางแล้ว
เขาจะมาซอยหาลุงเด่นกับขา
<laughs>
ไม่ต้องหรอกที่ฉีดก็อยู่โรงพยาบาลนี่แหละ
กินข้าวกินปลากันมาหรือยังเนี่ย
ยังเลยตื่นเต้นมาก
ลุงเด่นเป็นคนหัวเกมได้ไปลองหายไปใหญ่หายเลย
โอ้ยไม่เอากลัวขี้
ไม่เอาไม่เอา
ใครบอกพี่กลัวเข็มเดี๋ยวพี่จะโชว์ให้ดู ขอ2 เข็มเลยก็ได้ไหม
ตายเลย
จะรอดู
ขี้เกียจมาเอาซ้ายเข็มขวาเข็มไปเลย
เอ้ยหลบมากบันไดเด้
<laughs>
เดี๋ยวคอยดูลุงเด่นจะเป็นยังไง
ของเราได้คิวประมาณ10 โมง ได้คิว10 โมงมันจะชิวๆไหมเนาะ10 โมงครับก็ อาจจะช้าไปนิดนึงนะแต่ก็ไม่ช้าหรอกแต่ว่าเราก็เสียเงินจองไอ้ตัวอีกตัวนึงไปแล้วแต่ว่ามันไม่มาแล้วก็เราก็เลยต้อง เดี๋ยวเราจะไปหาขายเอา <laughs> ไม่เอากำไรละขายเอาทุน งานนี้ไม่มีกำไรมีแต่ทุนขอทุนคืน ครับ ก็ เดี๋ยวรอ10 โมงแล้วไปหาที่นั่งไหม
เราก็ได้กำไรจากไอ 10 บาท
นี่มันก็ใกล้จะถึงแล้วนะมัน
ฮะ
ไม่มีที่นั่งเลย
ครึ่งแล้วนะ 9 โมง
อ๋อ
เดี๋ยวก็แป๊บเดียวแล้วเหรอ
ที่นั่งมันเต็มอ่ะเราก็ ออกมาอยู่ใต้ต้นไม้ เคยไปโรงพยาบาลเคยไปโรงเรียนเชียงอะไรนะที่ของปองคุณอ่ะ
อาสักที
มานั่งใต้ต้นนี้แหละ ต้นไม้ใหญ่อย่างนี้แหละดูเพื่อนๆเคยเห็นต้นไม้ฉ่ำฉาใหญ่กันนี้ไหมนี่ พี่ไปนั่งแป๊บเดียวกิ่งไม้ใหญ่ล่วงลงมาแบบพั่ว
อ๋อ
ห่างไปไม่ถึงเมตร
แต่รู้
ถ้างั้นคงไม่มีชื่อโรงเรียนแล้วล่ะ
เออ
ไม่เคยลืมเลย
ทำอะไรมา
ฮะ
ทำบาปมา
อ่ะ
คนอื่นเขานั่งไม่เป็นไรอ่ะ เป็นร้อยกว่าปีอ่ะเออ
มันก็ไม่
พอลุงเด่นบอกว่ารถพ่วงรีบเลี้ยวไปลง
ไปนั่งคนเดียว เดี๋ยวเลย
มองดิ
กินเขาไปหรือเปล่า ถึงเวลา
แล้วได้กินข้าวอีกเดียว
กินเด้อค่ะ
แบบ
นี่กินแถวนี้ก็ได้
ก็ผมหนามากเสีย
เป็นยังไงรอ คิวก็พอสมควรเนาะก็รอไปก่อน ก็น่าจะกลับบ้านก่อนเที่ยงกันแหละพอดีช่างเขามาทำบ้านให้ต่อนิดนึง <laughs> ก็เลยเดี๋ยว รอฉีดวัคซีนน้องเดือนจะเอาสีไปคืนกับอ๋อต้องเอาสีไปคืนหน่อยพี่เงินพี่ค้างอยู่ตั้งเป็นพันบาทอะ เป็นเกือบพันมั้งจะ
เด็กเป็นไงบ้างรู้สึกตื่นเต้นไหม
เฉยๆนะ เฉยๆ แต่ว่าก็ฉีดแล้วก็ให้มันเนี่ยเนาะถ้าไม่งั้นก็ไม่ มันไม่จบเรื่องราว แต่ก็รู้สึกเฉย
รอคิวก่อนรอคิวแป๊บนึง
ๆเราก็รอคิวก็ตอนนี้ สาวๆไปอยู่ไหนรอไปกินกาแฟรอแล้วมั้งสองสาวนั่นเขาชิวๆแล้วเขาผ่านไปหมดแล้ว
เขาผ่านเขาจบเกมแล้ว
เราก็ชิวๆกันนะครับ ไง สู้ๆสู้ๆบอกตัวเอง
<laughs> หิวข้าวกัน
เขาบอกว่า
เขาบอกว่ายัง
มันจะหิวข้าวไม่หิวจริง แวะ ซื้อผลไม้พุทรา
บักขาม
มะขาม มะขามหวานเพชรบูรณ์ หอมมะขามหวาน แล้วก็มี เผือกทอด
<laughs>
หิวข้าว แล้วก็ขาดไม่ได้เลยอันนี้ผมชอบของโปรดโรงเรียนกิโล70แล้วเนี่ยตอนเนี้ยนี่ 92 บาท
สละ
สละสุมาลี ชอบที่สุดเลย แล้วก็มีอันนี้นี่ซื้อมาฝากน้องฝ้าย
ของโปรดน้องฝ้ายเหมือนกัน
นี่
ลูกกระจิ้ว
พันธุ์นี้หายากนะ ในซุปเปอร์มาร์เก็ตเขาขายลูกแล้วนะไม่ใช่เป็นกิโลนะ
อืม
49 บาท40 บาทนะไอ เขาเรียกอะไรนะ
แต่พันธุ์นี้มันอร่อยนะมัน
พันแฮทพันแฮกพันแฮทเนี่ยแหละไอ อะโวคาโด ชื่ออะไรนะ
อะโวคาโด
ไม่ใช่ ไม่ใช่อะโวคาโดเหรอ
อ้าว
เออนะอะโวคาโด เดี๋ยวชิมดู
<laughs>
แต่อันนี้เขาขายตลาดนี่เขาขายกิโล40 บาท เออกิโล60 บาท
ลูกเล็กกระจิ้วพอดีเลยมันกินแล้วเรากิน
ลูก
ครั้งหนึ่งคือหมดเลย
คือในห้างเขาจะขายพันเขาจะขายเป็นลูกถ้าขึ้นซูเปอร์มาร์เก็ตนะเขาจะขายกันเป็นลูกเขาไม่ขายกันเป็นนี่นะ นี่
ใส่ขนมปังตอนเช้ากับน้ำผึ้งโอ้โห
โอ้น่า จะถ้ารู้ว่าดีขนาดนี้น่าจะซื้อมา2 กิโลเลยเนี่ย
กลับไปซื้ออีกก็ได้นี่
โอ้ขี้เกียจวนรถอ่ะ
<laughs>
นี่
ชิมด้วย
เดี๋ยวต้องเดินชี้มาดูก่อน
อ่า
นี่พันแฮทครับแพงนะลองไป search ดูอะโวคาโดพันแฮท
ทุกครั้งน้องฝ้ายซื้อแต่ลูกใหญ่ๆอ่ะ
ผู้สมราคา
เป็นยังไงหอมมัน
หอมแล้วก็เหมือนไข่เลย
เอาเครื่องมีปาดจังสั้น ปาดลิ้นเด้
มันไม่มีช้อนอะทำไงเดียว เอางี้ก็ได้ กิน อร่อย อร่อยมาก ครับ มันก็หายากนะต้องมีในซูเปอร์มาร์เก็ตดังๆนะ
อืม
ก็ลูกละ39
แต่ตอนนี้มันอยู่ที่ตลาดอะไรนะตลาดไทย
ตลาดใหญ่สุดในเชียงรายแหละเมื่อกี้แวะไม่ได้ถ่ายคลิป เนื้อมันละมุนมากบอกให้
กินขนมปังตอนเช้า
กินเฉยๆนี่แหละ
เอามันจังอิ่มแหม <laughs>
หน้าตาเธอคนอีสานเราจะมากินขนมปังกับอะไรนะ
อะโวคาโดใส่น้ำผึ้ง
อะโวคาโด เธอต้องไปกินตำบักถั่วใส่ปลาแดกน้องฝ้าย
กินอยู่กินอยู่ <laughs> อันนั้นก็ของโปรด
เธอต้องไปกินปิ้งกบ
ขันหักข้อคนตายได้หักแล้วเนาะ
ไหนนะอันไหนที่แบ่งครึ่งหนึ่งแก
ชอบ
ทำไมพี่เป็นมนุษย์กินผลไม้ไม่ไหนละอีกครึ่งหนึ่ง
นั่นอยู่นี่
เออเนี่ยเดี๋ยวให้น้องฝ้ายมาชิม นี่เม็ดเล็กๆแก่จัดๆสีผิวก็จะเปลี่ยน กินอะโวคาโด
แล้วซื้อมาทำไมล่ะอะโวคาโด
ซื้อมาให้พี่กิน
ในเมื่อกี้บอกซื้อมาให้น้องไฟเอะ
ให้เธอดู เอาเดี๋ยวให้เธอชิมดู
เอามีดมานั่ง
อย่าไปอมมีดพี่นะซึ่งซื้อมีดใหม่เนี่ย
มีดอะไรอีก
เบนเม็ดเอ้ไม่ใช่อันนี้อะไรนะ พี่เคนเคยให้มาเล่มหนึ่งแล้วมันใช้ดีมากแล้วพี่วิ่งสั่งมาใหม่ใช้ดี
แล้วไปไหนล่ะของพี่เคนให้
มันเก่าแก่แล้วแก่ตามอายุคนให้แหละ <laughs> น็อตมันหลุดหมดแล้ว
โอ้ยว่าอีกกะเลียตัวแล้วนะ
น็อตมันหลุดหมดแล้ว อันนี้ใช้ดี
พี่เคนสึกหรอหรือยังล่ะ
แล้วนี่กาโซ่การโซ่ดำน้ำได้นี่มีการโซ่
มีดพี่เคนสึกหรอล่ะ มีดสึกหรอละคนสึกหรอหรือยัง
หือเดี๋ยวค่อยๆเคี้ยวละมุนมาก
อืม
อร่อยกว่าลูกใหญ่ๆที่เธอซื้อเยอะ
หอมหอมหอม
นะครับ
มัน
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยอยู่ลานจอดรถโฮมโปร
หอมโปะ
ลุงเด่นจะเอาของมาคืนครับวันนี้ เอาสีมาคืน
อร่อย
กินอร่อยก็กินลูกเดียวพอนะ อันนี้เก็บไว้ดีกว่าอร่อยที่แรกว่าจะซื้อมาให้น้องฝ้าย กินไปกินมาครับพี่กินเองก็ได้หรอก อร่อย
ใส่น้ำผึ้งอีกจักหน่อยแซ่บ
เนื้อมันเนียนๆแล้วก็ มันหอมเหมือนไข่แดง
ทำไมเราไม่เอาพันธุ์นี้มาปลูกที่บ้าน
หอมเหมือนไข่แดงเลยเนาะ
อืม
หอมแบบเนื้อมันละมุนเหมือนเรากินไข่แดงอ่ะ เนี่ย อร่อย อ่ะถ่ายพี่อีกทีหนึ่ง เอาหายไปในกระป๋องนี่ไง
ลุงเด่นจะเอาของไปเปลี่ยน
จะเอาสีนี้ไปคืนอุ้ย
อะไร
ป๋องบ้วมอีกเอาจะเอาเปล่าวะ
เอาเราไม่ได้แกะซะหน่อย อ่ะใบติด
เดี๋ยว มันก็ไปเสร็จเก่า
ใส่แมสดีๆ
หวานมากเลย อันนี้หวานหวาน สูตรมาลีนะ
<laughs> ทั้งอยากไปทั้งอยากกินเอา
น้าผมบอกว่า มันจะหิวข้าวหิวจริงอ่ะ ไม่รู้กับ <laughs> ฮะ
หญิงดาก็บอกอ่ะเขาวันแรกเขาไปฉีดมา
หิวข้าวอ่ะ
เขาบอกว่าฉีดเข็มแรกหิวข้าวหิวข้าวเข็มที่สองหิวน้ำเขาบอก
ไม่เกี่ยวหรอกคนมันเยอะมากกว่า เดี๋ยวนี้ไปคืนแป๊บนึงนะ ไปคืนเป็นเงินสด
กาแฟเย็นๆมาแก้วหนึ่งนะ ไม่ต้องหวานมาก
ไม่สั่งต้องไปเอาเอง
โห
ไม่มีมือถือหรอกเนี่ยไปละ
อะไร
แพงเหมือนกันนะค่าสี ได้เงินทอนมาตั้ง1,500กับ15 บาท
สองกระป๋องอะนะ
โอ้สองกระป๋องแล้วแพงถึงว่าพี่หมด3,900อ่ะเอ้ย3,700วันนั้นอ่ะเอามาคืนสองกระป๋อง สีย้อมไม้360เท่าไหร่นะเท่าไหร่ไม่รู้อะ
ก็ดูกระป๋องที่อยู่ดิ
1,100 1,150กับ365 บาท ได้เงินคืนมาอยู่1,515 บาท
เร็ว
อะไรอ่ะ เอาไปไปไปโชคดีโชคดี
โอ้ยไม่ใหญ่ลานี่ เอามา
เงินทองไม่ใช่ใบไม้ จะเด็ดดึงได้ดังปราร
นี่นะฉันเสียเวลาเป็นวันๆนะ
ถนา
เนี่ยจ่ายค่าแรงฉันมา
เธอไม่ได้ฉีดวัคซีนฟรีนะพี่ซื้อเองกันนะ จะเอาเงินล้านไปซื้อเงินใช้
ไม่ได้เกี่ยวกัน เว้ย ไปกินกันดีป่ะ
เอา พูดกินข้าว
หิวแล้วอ่ะ
กลับไปแล้วเดี๋ยวช่างเขาจะมาเช็คบ้านให้นิดหนึ่ง
อยากกินอะไรเนาะ
มะกอกไหม มะกอกไหมอร่อยนะ
ไม่เอา มะกอกแล้วเธอชอบ ไปแล้วนะคะคลิปนี้น้องไฟกับลุงเด่นขอตัวแล้วนะคะ
ไป ยังไปเที่ยวก่อนยังไม่จบ
ฮะ ไปเที่ยวไหน
เดี๋ยวมาติดคลิปยังไม่ถึงบ้านเลย เดี๋ยวไปดูหน่อยเผื่อจะเจอตลาดอีกเราดูก่อน
อ่าโอเคโอเค
ไป แกนะให้กินหน่อยหิว
อะไรสลัดเหรอ
สละ สายแวะพี่น้อง
ไป เอา
เงินยังไม่หมดเหรอครับยังคือจะซื้อจนเงินหมดเลยเหรอ ฮะ
อ่ายังกินผม
อ๋อ
กินกาแฟกันนะ
ไหนเขาบอกมาให้กินกาแฟไม่ใช่เหรอ
ถามหมอแล้วหมอว่าไม่เป็นไรชากาแฟแต่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์
เมื่อกี้พยาบาลเขาก็บอกอยู่ว่ากาแฟชากาแฟกินได้ปกตินะครับแต่ว่า ห้ามดื่มแอลกอฮอล์ ประมาณ2 ปีนะเธอต้องหยุดแอลกอฮอล์2 ปี เดี๋ยวรอไปที่
กินด้วยกัน
พี่ไม่ได้กินอยู่แล้ว พี่กินแต่กาแฟพี่กินแต่น้ำเปล่า
เออหนูไม่ดื่ม หนูไม่ดื่ม หนูดื่มเยอะ หนูไม่ดื่มน้อย
เอาแล้วเฮ้ยกาแฟผสมอะไรนะกาแฟผสมกัญชาหรือเปล่า
เราก็อย่ามองไม่สิ
กาแฟผสมอะไรน่ะ เอาเบื้องหลังก็เบื้องหลังเอาขับรถมือเดียวพี่น้องเอาหมุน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 กับพวงมาลัยไฟฟ้า ไป go home ครับ welcome to เวียงเชียงรุ้งละ
หยุดกาแฟกันนะ
บ้านเราดีกว่า ระวังนะหัวใจเต้นไวนะ ไม่
ไม่ได้กินกาแฟจะตายแล้วเนี่ย ไม่ได้ตายกับวัคซีนหรอกเอาไป
เอาไป มานะครับผมกลับมาถึงบ้านนะครับเดี๋ยว กำลังมาดู camper van นะรถ camper van เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวรอดู EP เต็มๆนะครับตั้งแต่เอาไปทำร้านไหนเอาไปทำยังไงและทำอะไรมาบ้างรอติดตามคลิปเต็มๆได้นะครับเดี๋ยวคลิปน่าจะลงวันที่ไม่เกินวันที่1ครับนะคลิปตั้งแต่เอารถไปทำที่ไหนแล้วลุงเด่นไปรับรถมายังไงทำแบบไหนนะครับเป็น camper van รถบ้านเราเนี่ย ก็รอดูคลิปเต็มๆได้แล้วกันนะครับคลิปนี้ลุงเด่นไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวอีก 2-3 วันกำลังตัดต่อคลิปอยู่นะครับจะได้เห็นรายละเอียดว่าเอารถไปทำที่ไหนทำยังไงนะครับรอติดตามนะครับไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ แคมเปอร์แวนเราพร้อมเดินทางต้อนรับการเปิดประเทศครับ ใส่หลังคาหมดไปเท่าไหร่หรือค่าใช้จ่ายยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับไปแล้วครับ